กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีคณะครูทุกท่าน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับความกตัญญูกตเวที ความตอนหนึ่งว่า ความกตัญญูกตเวที คือสภาพจิตที่รับรู้ความดี และยินดีที่จะกระทำความดี โดยศรัทธามั่นใจ คนมีกตัญญูจึงไม่ลบล้างทำลายความดี และไม่ลบหลู่ผู้ที่ได้ทำความดีมาก่อน ในทางพระพุทธศาสนานั้น สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปออประยุตโต ท่านให้ความหมายความกตัญญูกตเวทีไว้ว่า ความกตัญญูคือการรู้คุณ คือการรู้อุปการะที่ท่านทำให้ เมื่อรู้คุณแล้ว ไม่อาจขาดความกตเวที คือการสนองคุณท่านไปได้ ความกตัญญูกตเวที เป็นพื้นฐานของคนดี เป็นศิลปะในการอยู่ร่วมกันในสังคม เราต่างมีความสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือสิ่งอื่นอยู่อย่างเป็นพลวัต คนมีกตัญญู ถึงแม้ในตาจะมืดบอดทั้งสองข้าง แต่ใจกลับใสกระจ่าง ยิ่งกว่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์รวมกันเสียอีก เมื่อเรามีความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานแล้ว ความดีทั้งหลายก็จะไหลไปอยู่กับคนดี เปรียบเสมือนลำธารทุกสาย ไหลลงสู่แม่น้ำใหญ่ฉันนั้น ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่กล่าวไว้ว่า นิมิตตังสาธุรูปนัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี เฉกเช่นไม้คานที่ใช้หาบของขาย เมื่อเจ้าของตั้งตัวได้ หาได้ทิ้งไม้คานไป ยังคงคิดถึงคุณของไม้ จึงเลี่ยมทองเก็บไว้ เป็นเครื่องระลึกเตือนใจ เปรียบเสมือนทองแท้ที่ไม่แพ้ไฟ คนที่ยึดมั่นตั้งมั่นในความดี ไม่มีอะไรสามารถเปลี่ยนใจได้ ไม่ว่าสิ่งใดล้วนมีคุณแก่เราทั้งสิ้น ตัวเรานั้นเปรียบเสมือนเข็มทิศ มีสิ่งรอบกายเสมือนทิศทางของชีวิต เป็นดั่งทิศทั้งหก ตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดา เปรียบดั่งรากของชีวิต หากเราไม่คิดบำรุงราก ชีวิตก็ยากที่จะเจริญ ทิศเบื้องหลังคือสามีภรรยา ผู้คอยค้ำจุนและเคียงข้าง ช่วยเหลือและสนับสนุนสิ่งที่เราทำเสมอ ทิศเบื้องขวาคือครูอาจารย์ เป็นดั่งคนสอนพายเรือที่สอนลูกศิษย์อย่างเราให้ไปในทางแห่งความสำเร็จ ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย ผู้คอยเคียงข้างยามเราอ้างว้าง ผู้คอยเป็นกำลังใจยามเราท้อถอย ทิศเบื้องบนคือภิกษุสงฆ์ สมณพราหมณ์ คือสิ่งสักการะเคารพบูชา ดำรงไว้ซึ่งสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ สุดท้ายคือทิศเบื้องล่าง กล่าวถึงข้าทาสบริวาร ผู้คอยผลักดัน และทำงานของเราให้ประสบความสำเร็จ เราทั้งหลายเมื่อตระหนักรู้ถึงผู้มีคุณแล้ว ยอมต้องตอบแทน สิ่งที่คุณควรแก่ความกตเวที คือทุกสิ่งที่มีคุณแก่เรา มีอยู่ด้วยกันสี่ประการคือ หนึ่ง กตเวทีต่อบุคคล คือการกตเวทีต่อตนเอง ต่อบุพการี ครูอาจารย์ ประเทศชาติ และศาสนา สอง กตเวทีต่อวัตถุ คือการกตเวทีต่อสิ่งที่ไม่มีวิญญาณ บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ตลอดจนถึงต้นไม้ใบหญ้า สาม กตเวทีต่อหน้าที่ คือการกตเวทีต่องานประจำ เด็กมีหน้าที่เรียนหนังสือ ผู้ใหญ่มีหน้าที่หาทรัพย์ กษัตริย์มีหน้าที่ปกครองประชาชน สี่ กตเวทีต่อศัตรู คือการกตเวทีต่อผู้ที่ไม่ปรารถนาดี กตเวทีต่อผู้ที่ทำให้เรารู้จักความเข้มแข็ง เมื่อเราทั้งหลายกระทำได้ดังนี้ จึงขึ้นชื่อว่ากตเวที เป็นหนทางสู่การเป็นผู้นำที่ดีได้ คำว่าผู้นำ หมายถึงผู้ที่มีคุณสมบัติ ตลอดจนความสามารถของผู้นำ สามารถชักนำคนทั้งหลายให้ประสานกัน และนำพาไปสู่จุดมุ่งหมายที่ดีได้ การเป็นผู้นำตามแนวพระพุทธศาสนานั้น ต้องมีหลักธรรมไว้คอยค้ำจุน คือพรหมวิหารสี่ ธรรมที่ต้องมีไว้เป็นหลักใจ และมีไว้เป็นหลักชัยในการปกครอง มีอยู่สี่ประการคือ หนึ่ง เมตตา คือความรักใคร่ คือความปรารถนาดีให้มีสุข สอง กรุณา คือความสงสาร คือความคิดช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ สาม มุทิตา คือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี พร้อมที่จะช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน สี่ อุเบกขา คือความวางใจเป็นกลาง ปราศจากความลำเอียง เราทั้งหลาย การเป็นผู้นำนั้น ไม่สามารถดำเนินสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวคนเดียว ล้วนมีใครคอยช่วยเหลือ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เราจึงต้องมีความกตัญญู และต้องทำความกตเวที คือต้องรู้อุปการะคุณที่เราได้รับ ทั้งจากมิตรสหาย ครูอาจารย์ ประเทศชาติ รวมถึงผืนฟ้าและผืนดิน เมื่อเรารู้คุณแล้ว ย่อมต้องตอบแทน จึงจะถือว่าเป็นผู้นำที่ดี หากไม่รู้คุณ ไม่รู้ตอบแทน กินบนเรือน แต่ขี้รถบนหลังคา อาศัยความช่วยเหลือเขา แต่ไม่ตอบแทนคุณ ย่อมเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้ เราขอยกบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง เพื่อเป็นแบบอย่างในเรื่องของความกตัญญูกตเวที คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กษัตริย์ผู้มอบชีวิตให้แก่พื้นแผ่นดินและปวงชนไทย ไม่ว่าพระองค์จะทรงงานหนักเพียงใด ขอเพียงมีโอกาส ท่านจะแวะเวียนมาเยี่ยมบุพการีเสมอ คอยป้อนข้าวป้อนน้ำ พูดคุยด้วยจิตไมตรี ด้วยอานิสงส์บุญนี้ ท่านจึงเป็นผู้นำที่ดี คนทั่วโลกต่างเคารพบูชา ท่านทรงเป็นกษัตริย์ผู้มีความกตัญญูกตเวทิตา คอยชี้นำพาประเทศชาติสู่ความเจริญ สองเท้าต้องก้าวไปข้างหน้า สองตาต้องมองไปให้ไกล สองมือต้องคว้าและต้องไขว่ หนึ่งใจต้องรู้คุณและตอบแทน